สาธุ หลวงปู่เอ้ยลูกหลานมาหามื้อนี้นะลูกหลานเอารางวัลที่1มาแล้ว
อืม อืม
ให้ลูกหลานถึงรางวัลที่1ได้เด้อ
ครับ
แล้วก็สาธุสาธุก็มีเท่านั้นบ่ได้ไปเว้าหยังไปหลาย
ญาติพี่น้องผู้ฮู้จักแหน่บ่ฮู้จักแหน่นี่มาหาแหน่บ่
โอ้ย บอกคนฟังเนี่ย
สงสารแม่จ้ะ
ปวดหัว
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
แต่ว่าพี่น้องเลาอ้อมๆข้างๆแอ้มๆจั่งซี้เพิ่นก็มีแต่ดีใจนำเราล่ะจ้ะนำบ้านนำหยังจั่งซี้นะจ้ะ
อืม อืม
แต่ว่าผู้ที่บ่เคยทักแชตบ่เคยแต่เป็นหมู่กับแม่อยู่ก็เครือญาติทางเลาล่ะจ้ะ
อืม อืม
เพิ่นโทรมาคนในครอบครัวเนี่ยจ้ะบ่ลงเฟซเดะ
อืม
ว่าแม่ถูกนั่นจ้ะแต่ว่าพี่น้องก็เพิ่นก็เข้าใจเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นยินดีจั่งซี้บ่ได้ว่าหยังให้เพิ่นดอกจ้ะเพิ่นแท็กหาแม่แล้วผู้ที่เป็นหมู่กับแม่นี่แหมจ้ะ
อืม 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 อืม
เพิ่นเห็น ภายในคืนนั้นเลยจ้ะวันที่1น่ะหลังจากมาแจ้งความมาน่ะ
ครับ
โทรมาให้ใส่ว่าเมียปาแหน่ว่าหยังแหน่บอกแม่ขอเงินแม่
อืม
30,000โอนมาด่วนเด้อวันที่2เนี่ย
อืม
โอนมาด่วนจ้าแบบนี้อันนี้บ่แม่นตั้งเว้าจ้าอันนี้บ่แม่นตั้งเว้าเด้อจ้าอันนี้คือโทรมาด่วน
จั่งซี้ก็มี อืม อืม
คือวันที่1กับวันที่2คืนวันที่1น่ะจ้ากับวันที่2เต็มมื้อน่ะ
อืม ครับ
แม่บ่ได้พักผ่อนเลยจ้าอยากให้แม่แบบเป็นส่วนตัวของเลาแหน่จั่งซี้นะจ้าความหมายน่ะแต่ว่าผู้ที่เพิ่นบ่เคยถามสารทุกข์สุขดิบบ่รึ
อืม
แม่เป็นจั่งใดยามแม่ป่วยแม่หยังเพิ่นบ่เคย
อืม
พี่น้องละบางคนก็มาบอกไปเฮ็ดฮอดเรือนให้พุ่นน่ะ
ถามข่าวถามคราวหาน่ะจ้า แม่
คันเป็นจั่งซี้นี่อยากสิบอกสังคมแหน่ว่ามันกลายเป็นทุกขลาภแล้วบัดนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนี่เราสิการจัดสรรเงินนี่จั่งใดแบ่งเก็บไว้เท่าใดจั่งใดแหน่เราวางแผนจั่งใดแหน่ครับ
ก็คือจั่งแม่บอกแต่เริ่มต้นล่ะจ้าก็แบ่งให้ลูกให้ลูกให้ลูกจั่งซี้นะจ้าความหมายของแม่นี่แม่ก็สิเก็บไว้
ครับ อืม อืม
ใช้บั้นปลายชีวิตของแม่จั่งซี้นะจ้าความหมายน่ะ
ครับครับ
กินทานนั่นล่ะ
แม่เลาก็คนมัก ก็ทำบุญอยู่แล้วล่ะจ้าความหมายน่ะ
ทำบุญ รักษาเจ้าของแหน่เก็บไว้อืม
เลา แม่นจ้า ก็สิดูแลเจ้าของคุมื้อนี้อะจ้าลูกสิอยากไปเก็บเห็ดรึไปไสเลาก็ยังบ่ให้ไปเดะจ้าความหมายขี่รถไปไสเลาก็บอกยกมือใส่หลวงปู่ใหญ่ให้ระวังตนระวังตัวค่อยไปค่อยมาเลาก็บอกลูกบอกเต้าทุกคนล่ะจ้า
อืม อืม
ใกล้สิฮอดมื้อเลขออกแล้วล่ะให้ลูกหลานเนี่ยถูกเลขแหน่เด้อก็เลยว่าจั่งซี้ อั่นลูกหลานน่ะถ้าแม่นไปทำบุญหม้องใดถ้าแม่นจับ เสี่ยงเซียมซีน่ะ
ครับ
เลขน่ะมักจะออกตัวนั้นเลยก็เลยว่าจั่งซี้ความหมายน่ะจ้า
อืม
บัดนี้ อันกล่องเซียมซีเนี่ยมีอยู่สองอันนี่แหละจ้ะ คนก็ไปนำกันหลายๆคนน่ะกล่องนั้นรถตั้งอยู่หันบ่มีผู้ใดจับ
อืม
ข่อยไปจับขึ้นมาน่ะ
อืม
กระดาษ ใบเซียมซีไผบุหมายเลข14ยัดอยู่ในกล่อง
อืม
อืม
เอามาเปิดอ่านน่ะจ้ะดีดีก็เลยจมดอกเจ้าของน่ะก็จักผู้ใดดอกเนาะของเจ้าของน่ะก็เอามายัดไว้นี่เลยบ่เอาไว้แต่ว่าก็เลยเบิ่งใบที่14นี่แหละตัวนี้ล่ะสิซื้อก็เลยยัดใส่กระเป๋าเจ้าของเมียพร้อมอะนะจากของไผเจ้าของก็เลยสั่นนะบ่ของเจ้าของเลยตกออกมาเป็นหมายเลข
อืม อืม
24
ครับ
เจ้าของก็ซื้อเลข24ตรงกับเลขรถเจ้าของพร้อมบัดนี้จ้ะ
อืม
ก็ซื้อซะหัวซักหัวปั๊มเลยจ้ะแต่ว่าได้เลข2อันได้เลข14เนี่ยจ้ะ
อืม ครับ
อันหวยอันเลขล่างเนี่ยจ้ะ
อืม
ได้อยู่3ใบนี่แหละจ้ะเลขล่างนะฮะล่ะ
อืม